ซึ้งน้ำตาไหลปรางเซเยสหลังโต้งทูพีเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานกลางนิวยอร์ก ในที่สุดเส้นทางรักมาราธอนก็สุกงอมเต็มที่เตรียมตัวเป็นว่าที่บ่าวสาวกันแล้ว สำหรับนางเอกสาวปรางกัญญ์ณรัณวงศ์ขจรไกลและนักร้องแรปเปอร์หนุ่มโต้งพิทวัฒน์พฤกษกิจ หรือโต้งทูพีหลังจากที่ปลูกต้นรักร่วมกันมานานกว่า สิบ ปี ล่าสุด ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน ทั้งสองก็ได้ออกมาใช้พื้นที่อินสตาแกรมส่วนตัวประกาศข่าวดีให้เหล่าเพื่อนพ้องและแฟนคลับได้เฮกันทั่วหน้า โดยงานนี้โต้งทูพีก็ได้เผยภาพสุดโรแมนติก ขณะที่ทำเซอร์ไพรส์ขอสาวปรางแต่งงานกลางอากาศหนาวที่นิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกา พร้อมกับเขียนแคปชั่นกำกับว่า and she said yes It's been a long time now it's time to celebrate I love you ขณะที่ทางด้านปรางกัญญ์ณรัณก็ได้เผยภาพสุดโรแมนติกแถมช็อตจูบสุดหวานและซึ้งน้ำตาไหลลงอินสตาแกรมพร้อมกับบอกว่า and I said yes ยี่สิบสามจุดสิบเอ็ดจุดสองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งหลังจากที่ทั้งคู่ได้เผยข่าวดีดังกล่าวไปแล้วนั้น ก็มีบรรดาเพื่อนพ้องน้องพี่ร่วมวงการและแฟนคลับเข้ามาแสดงความยินดีกันอย่างล้นหลาม และทางเราก็ต้องขอแสดงความยินดีกับว่าที่บ่าวสาวคู่ล่าสุดมาณโอกาสนี้ด้วยนะจ๊ะ